ตรงขี้ไปด้วยเล่นไปด้วยมันทำไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะไร ไม่ไหวแล้ว
ไปวิ่งตายวิ่งไปตายแล้วก็ไปลงเข้าห้องน้ำเลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ปืนกูอยู่ไหนเนี่ย เอ้าปืนหาย เอ้า เอ้าปืนหาย ปืนหาย เอานี่อยู่นี่นี่ เป็นติดมีดกับ เราเอาติดมีดไว้ดีกว่า แล้วก็ใช้เป็นไฮเหมือนเดิม ที่เหลือใส่เหี้ยอะไรไปก็ได้ประหยัดตังค์ที่สุด เท่าที่จะทำได้ เป็นลูกเล็กนะไฮเหมือนกัน โอ้โห เอาดิ เอาดิ เอาเป็นตาย มีอะไรนะ มีขวานนี่ มีขวานเอามา ยา แค่นี้พอ ชีวิตว่างนานมาแล้ว แล้วก็มี อ่าทีนี้เล่นจริงจังเลย เอาแดงไป เอาม่วงไป แค่นี้พอ ตบปืน อืม
มานี่มาเดี๋ยวกูเล่นด้วยมา
วิ่ง เอ้ย มานี่มาเดี๋ยวกูเล่นด้วย โอเค มาดิเข้าเกมมาเข้าเกมมา
ไปเล่นเกมอื่นเปล่า
ไม่รอแอนจบเนี่ย กูเล่น เล่นเพื่อรอแอนจบอยู่เนี่ย เฮ้ยมึงขี้ก่อนดิ ขี้จะแตกใจอยากเล่น งงนะอันนี้ เฮ้ย ดีเลยน้อยจัดอะเอาดิ
ขันส่งขันส่งถึง
คอมแรงอะ มันเปิดเร็วไง มันเปิดเร็ว มันก็เลยเชิญเร็วมากอะ
เก่งเก่งเก่งมึงไม่มึงไม่ตัดต่อหน้าปกคลิปเลยเหรอวะ
มายังไม่ได้ทำ อันนี้คือลองไงเพื่อน ลอง
ดี
คือ คือกูอยากจะเจนทุกอย่างให้มันแบบดีก่อนแล้วค่อยแบบลงทุนไปทำ แล้วก็ตอนนี้คือปัญหา คือกูไม่ได้โหลดพวก Premiere Photoshop ที่มึงส่งมาให้ แล้วก็เดี๋ยวให้อาร์ตอ่ะมันรีโมทเข้ามาที่คอมกูแล้วก็ติดตั้งให้ ขี้เกียจปะ
โอเคมึงมึงลองมึงลองเงียบไป กูขอพูดดิกูอยากฟังเสียงตัวเอง
กูเบามากเลย เพราะกูเบาสุดเลย แต่ลอง
โอ้เบาจัด
ใช่ ไม่ไหวแล้วหรอ เพราะกูเบาแทบสุดเลย อ่า เพิ่มให้นิดนึง อ่า ลองพูดดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่า แล้วลอง แล้วลองไปฟัง
โอ้เบาจริงเบาจัด
<laughs> เวลาเราเล่นเกมเราก็อยากให้เราเด่นปะวะ อ่า เพิ่มให้อีก อ่ากลาง อ่ากลางแล้ว อ่ะ พูดเลย
ไม่แต่ประเด็นคือ
เฮ้ย อันนี้ดังนะ
ประเด็นคือมึงเล่นเกม co-op ไง
อันนี้ดังนะ ลองฟังได้ยินปะ
โหเบา
ยังเบาอยู่เหรอ
เบาอยู่
แปลว่าถ้าเกณฑ์เหลืองนี่คือเสียงปกติ เกณฑ์เขียวนี่คือเสียงเบา
อ่าเอาให้มันแตะแดงนิดนึงแบบแตะไปปะแต่ว่าต้นต้นแดงแล้วกัน
ไปฟังดิ ดังมากเลยเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับ แม่งเสียงเหมือนกูอยู่ในโอ่งอะไรเนี่ย
<laughs> คือเบาหรือเสียงไมค์มึงเอง
เสียงไมค์กูปกติปะล่ะตอนเนี้ย
ไมค์มึงอะปกติแต่กูกูกำลังสงสัยว่าที่มึงบอกว่าเสียงมึงโอ่งคือไมค์ที่มึงได้ยินจากคลิปกูหรือว่ามันเป็นที่กูปรับมึงเบา
ใช่ จากคลิปมึงอะ
อ้าวแล้วแล้วเกี่ยวอะไรของกูวะ
ไม่เป็นไรช่างมัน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 เดี๋ยวค่อยแก้
มาดิเข้ามาดิ
มึงเชิญมาใหม่ดิ
เอา delay จริงป่าวะเออเออ delay น้อย delay น้อยเลยอะและภาพมันยังโอเคอยู่ป่าวะ
อืม
เฮ้ยภาพมันก็แอบแตกปะ
อืม ไม่รู้ว่ะ
หรือว่าเป็น
อ๋อมึงเปิดโอ บี เอส ในใน stream เหรอเนี่ย
ใช่
เข้าไม่ได้อ่ะเหี้ยแต่กูเชิญไปแล้วกัน
เออเปิด โอ บี เอส ใน stream เออใช่ใช่ใช่
แต่มันขึ้นว่ามึงเล่น โอ บี เอส อยู่อ่ะกูเลยจอยไม่ได้
<laughs> แปลว่าต้องเข้าฮันก่อน <laughs> เชิญมาเชิญมา
เออดูทรง ไหนวะถา
เฮ้ยให้กูอ๋อมันถามว่ากูเล่น โอ บี เอส อยู่นี่หว่า โหลดจากของแท้หมดอะจาก Steam ไม่มีการโหลดจากเว็บอื่น
เอออ่ะเชิญละ
มาดิ
ได้ไหมจอยได้ไหม
เล่น Bounty Cat นะ
บอดี้แคส
ใช่เพราะว่า quest มีให้ทำแล้วก็เล่นแป๊บเดียว
อ่ะ เลิกดิเลิกดิ ทำไมถึงไม่เอา ทำไมถึงหลอดเลือดไม่จัดวะ
ไม่ไม่ชอบชอบอย่างนี้
โอเค ดีดีดี Bounty Cat เนาะ
เออ Bounty Cat
ขอโหลดเอา
เรามีแปนต้องไปเล่นกับน้องน้องแอนอีกน้องแอนก็ขี้แตกอีก
เออ ที่แตกได้ไง
ขยันขี้ซะด้วย
โอ้ชีวิต
เฮ้ยเราตีสองอัดสามเลยเหรอ
เอาไม่รู้กดเอง
เอากูเหรอกูเป็นหัวเหรอ
เอา โอเคโอเคเอากูกูกูหัวเองโทษเอาอินไว้เฟลอะไรวะ
เออ
เออมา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 เชิญใหม่เชิญใหม่
เชิญใหม่อะไรก็มึงบอกว่ากูขึ้นโอ
อะไรวะ งง
บี เอส จะเข้ายังไงอะไม่แล้วในแชทมันไม่ขึ้นเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวกูเชิญใหม่เดี๋ยวกูเชิญใหม่เดี๋ยวกูเชิญใหม่
อ๋อโอเคโอเคโกเมนาไซโกเมนาไซ
เข้ามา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 มาโทษโทษไม่รู้
เปิดแชทไม่ได้เปิดแชทไม่ได้
ก็เห็นมึงบอกก็เห็นมึงเปลี่ยนเป็น Bounty Cat ได้กูนึกว่า อ่ะ
เราจะเล่นตีสามตีสามดีกว่าเราชอบมีคนอ่ะเราชอบยิงกันเยอะ
Bounty Cat แต่ว่ามัน Bounty Cat มันกดสองไม่ได้อะ
ฮะ
มันเปลี่ยนเป็นสองไม่ได้ Bounty Cat
อ๋อหมายถึงเปลี่ยนเป็นสองคนไม่ได้
เออ
แล้วเรา my team สามไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรช่างมันสองพอ
สองงัดสาม
เออโหด
<laughs> สองงัดเดี๋ยวจะไปย้ายเดี๋ยวตอนที่มี
ซีเรียสไหมซีเรียสไหม
Twitch drop เดี๋ยวจะย้ายไป Twitch
เออ
แล้วก็จะได้เป็น guest อ่ะเป็น
ตั้งแต่ที่มีว่ะ
guest อุ้ยคุณเบสถามนะพงษ์ได้เป็นของตัวแทนประเทศไทย
เฮ้ย
เออต้องถึงขนาดนั้นอะ เฮ้ยโชว์เหรียญอะโชว์เหรียญอะโชว์เหรียญ คิว เด ศูนย์จุดหกเจ็ดนะถือว่าน้อยนะ
อืม
พี่เองเนาะ
แต่
อย่างสวยอ่ะอย่าง
หกเจ็ดหกเจ็ด
<laughs> อะไรนะ แต่พอเล่นเกมไม่ขึ้นนะ Activate Windows ไม่มี
ใช่ใน stream
ไม่รู้เป็นแค่ฮันหรือเปล่า
ใน stream ไม่ขึ้นเพราะว่ามึงแชร์เป็นจอเกมไงมึงไม่ได้แชร์เป็นจอเดสก์ท็อปไง
อ๋อเอ้ยเอาดี คาดมาอย่างดีนี่ อันนี้คิดมาแล้วนะ นี่คิดมาแล้วนะ
เออดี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 
<coughs> สองชนสามอ่ะไอไอไม่อยู่อ่ะโอ้
เออ งั้นงั้นว่ะ
งั้นเลยเหรอกลัวเนี่ย
สองสามเลยวะ กลัวอะไรวะ ไม่ใช่คน
เกมยิงก็ต้องกลัวดิ
มึงก็แค่ยิงคนมึงยิงให้โดนแค่นั้นพอ
เฮ้ยนี่ภาพชัดปะเฮ้ย
ชาร์จชาร์จชาร์จไหมวะดูดิ
เนาะ มันต้องดูตอนขยับอะเด็
มึงลองหันดิมึงลอง
ได้แล้วกูว่าได้แล้วกูว่าได้แล้ว
แล้ว
กูว่าได้แล้วโหสวยแล้วสวยแล้วแล้วคอมแรงไงโทษที
โทษโทษ
หน้ายิง
เหมือนเหมือนยิงในป่าเลย ลองซ้ายไป
ใกล้เลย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 เออนั่นแหละ
เอาเลย เห็นไหม
เกมบวกนะไม่สนนะ
เสียงเหมือน spark เลย
ไปตรงนู้น
ถ้าได้ kill shot เอาเลย
เอา mark ออกก่อนหลังหลังหลังภูเขาเนี้ยหลังเนินเนี่ยเลย
อืม
spark จริง spark จริง spark จริง
เปล่าวะ
ขวาใกล้มีขวาใกล้นี่นี่นี่
เออ spark ลองมีคนล้มสองมาด้วย ตัวดี
ล้มหนึ่ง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 
สวย มีคน
เฮ้ยขวาซ้าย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 
โอเคโอเคข้างล่างก็มีคนหนึ่ง
โอเค
ตรงนี้
หาซ้ายอยู่เจอเจอเจอซ้ายเจอซ้าย
ล้มล้มขวาล้มหนึ่ง
เหลือซ้ายตัวเดียวเหลือซ้ายตัวเดียว อยู่กับกู
จริงเปล่า
ข้างหน้าอยู่กับกูข้างหน้าไม่ชัวร์อยู่ตรงไหน
ขวามีอีก ขวามีอีก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงเฮ้ยอะไร
ยิงไหนไม่รู้มันยิงกูอยู่ตรงนี้ตรงนี้แถวๆนั้นแหละ
เฮ้ยเห็นแล้ว เออไม่เห็นว่าแวว ดูดอก
โอ้ป่าเยอะเกินมองไม่เห็นหรอก
เออไอ้ศพนี่ยังนอนอยู่นะ
รอก่อนได้ หาตัวนี้ก่อน
ลูกซองนะไกลนู่นน่ะ
หาตัวนี้ก่อนไอตัวเนี้ยไอตัวนี้น่าจะเป็นตี้มัน
เอ็น ดับเบิลยู ศพอ่ะศพอยู่ไหน
ตบ แถวๆนี้ตรงนู้นปะแถวๆตรงนู้นปะ
ทุบยัง ที่มึงยิงอ่ะ
ที่ติ๊กประมาณเนี้ย นี่ในป่านั้นในป่านั้นในป่าหน้าป่าป่าสนหน้าเนี่ย
หาอยู่เฮ้ยใครยิง
มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง หน้าเรา
นั่น อุ้ยข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเป๊ะเลย
มันตบแม่นกว่าดิ แอนจบยังเพื่อน แอนบอกยังไม่จบยังไม่จบแล้วกูตบไม่โดนมันเลย
เออ
quest เป็นแปลว่าทุกคนเข้ามาเล่น quest อันนี้กันหมดเลยเนี่ย เล่นแต่ปืนเนี่ย
เออ
ต่อไปจินซีผมมานะทุกคน <laughs> จบแล้วขี้อยู่ <laughs> ขี้ขี้เสร็จยัง
ต่อไหม
อ่าตาท้าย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 
อ่ะ ไหนว่าปืนอะไรอ่ะไม่ใช่ปืนอะไรอ่ะ
เอ่ออินอินเฟนชีอินเฟนชี อินเฟนชีลูกเล็กสุด
Infantry กระสุน
หน้ายาว
กระสุนเล็กเหรอ
ใช่
Infantry เจ็ดสาม L
ใช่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 
เฉยเฉยเฉยๆเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ถ้าตระกูลมันเล่นอันไหนก็ได้
อ๋อโอเค
แล้วก็ quest ก็คือให้ใช้กระสุนเร็ว
อืมฮึ โอเค ศูนย์เร็ว ศูนย์เร็วศูนย์เร็ว velocity เนาะ
เอาของฟรีไปเล่นให้หมดก่อนเอาของฟรีไปเล่นก่อนเอาของฟรี
เออ
แค่นี้พอแล้วก็
Infantry ปืนอะไรวะ Lever Action
เฮ้ยตี้เราตึงอ่ะตี้เราตึงจัดอ่ะเมมอ่ะ
Lever Action เอ้ย Infantry เหรอโหลดแล้วกระสุนไม่ร่วงกระสุนไม่ร่วงใช่ไหม
แค่นี้พอ สุนไม่ร่วงกระสุนส้มอ่ะกระสุนเร็วอ่ะไฮไปเลยคุณตี้
ไม่ไม่หมายถึงเวลา reload อะกระสุนร่วงไหม
ไม่ร่วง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  ใส่เหมือนเซนปกติ
โอเค
กูจะเอาอะไรไปดี โอเคเหมือนเดิมเล่นแค่นี้พอเซตเนี้ย เฮ้ยสองชนสอง เฮ้ยนี่ bounty hunt สองชนสามไปดิ โอ้อย่างตึงอ่ะ
อ่ะ อะไรนะ
สองชนสามโอ้แล้วเมื่อกี้เปิดหัวเลยอย่างตึง ตาท้ายเพื่อน
โหดโหด โหดโหด
แล้วก็ไปไลฟ์วาโลอ่ะ คอมอย่างดีไลฟ์วาโลงงว่ะ น้อง ที่ไม่โอเคอะ เอาจริงๆไม่ได้ตั้งไอ้นี่ด้วย แต่ต้องไปทำปกคลิปอีกเหรอโอ้ขี้เกียจอ่ะ เป็นสตรีมเมอร์นะเว้ยไม่ได้เป็น content creator
เหมือนกันปะ
อะไรนะ
ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันปะ
<laughs> เหมือนเหรอ ไม่ได้จะเป็นง่ายๆเนี่ยสตรีมเมอร์เมื่อไหร่เขาจะเชิญกูไปพากย์มั้งอะอยากพากย์วาโลมั้งอะ
อืม ดีดี
เดี๋ยวทิปมีต้องมานะทิปมีแล้วก็ donate ขั้นต่ำร้อยหนึ่ง
โอ้เมืองนี้อีกแกเมืองที่มึงตายอ่ะ
แป๊บเดียวเพื่อนแอน
รอฝั่ง station
ไม่ถึงสิบนาทีบอกเลยสามนาทีก็พอแล้วเกมเนี้ย
โอ้ชนะ
<laughs> ชนะอะไรวิ่งไปตาย ชิวมันเป็นไอเนี่ย Bounty Cat เล่นชิวๆโอ้โหแล้วเมืองนี้ว่ะ
กูขอนี่นะกูขอ
โอเคโอเค
ของของ
มาปล่อยปล่อยกูเลยนะปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย
ไม่ต้องชุบนะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเล่นเล่นชัวร์ไปเลยเล่นชัวร์ไปเลย
โอเคโอเคโอเค โอเค
ขวามีขวามี
โอ้ยไม่หายใจ
เห็นปะ
ปิงปิงได้ปิง
ไม่เสียงขวาเมื่อกี้อยู่มุมสูงเห็นปะ
ไม่เห็นครับ ไม่ขึ้นมา
อุ้ย
ระวังระวังระวังอย่าพีคดิมึงพีคมุมเดิมเนี่ยมึงพีคมุมเดิมอ่ะกลับไปกลับไปเปลี่ยน
เจอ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  เจอเจอเจอ ก็จะพีกอะ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
นักสู้อะทำไมอะ
มีคนเข้าหลังมีคนเข้าหลัง
รับทราบ
ไม่ไม่ไม่เสียง ระวังนะ
ไอตัวนั้นล้มไปแล้วนะ เลือดหายหลอด
โอเครับทราบ รับทราบ โอเค
ไม่เจอ ไม่เจอ
ไม่รู้แต่ เอส ดับเบิลยู เนี่ยแม่งมาทางนี้เลย มันได้ยินเสียงมึงแล้วแม่งก็มาทางนี้
เออเปิดเสียงให้อยู่หาเลย
อุ้ย ล้ม
สวย
นะ
ตัวเดียว
หัวเป๊ะสวยมาก
ของงัดของงัดต่อวิ่งหาให้
มีตัวนึงมีคนนึงมีคนนึง
วิ่งหาให้
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลังมึง ล้มหนึ่ง
สวย
มึงปาระเบิด ปาระเบิด
โอ้โห โลเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย
แม่งยิงข้าง
น่าจะข้างหน้าตีนะโอ้แล้วตบไม่โดนสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วนะ มามาแค่นี้แหละมาแค่นี้แหละมาเล่นให้ดู
โอเคโอเค
ว่ามาลองเฉยๆ ก็มาลองจริงๆ <laughs> มาลองว่ามันไม่ดีเลยใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือแบบคือโหดเลยอะตอนเนี้ย ก็เลยลงไลน์แล้วไม่ไม่ไลน์แล้ว ขอทำ challenge ขึ้นวาโลขึ้น Diamond ขึ้นแค่แชท ต่อต่อไม่ขึ้น เฮ้ย ไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok <laughs>
ติ๊กติ๊กตอก
ไปแล้วนะ ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่แต่เป็นวาโลแทน
เอ่อ
นี่ไงมึงขึ้นอีก อ๋อแต่มันขึ้นตรงแค่หน้านั้น
มึงเปลี่ยนเกมก็นะมึงมึงก็แค่เปลี่ยนเกมมึงต้องไม่ต้องลงอะไรก็ได้นะ
อ๋อขึ้นแค่แชทติด อยากลงอ่ะ มันไม่เท่
อ่ะอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
<laughs> แต่หน้า Windows ไม่ต้องเปลี่ยนนะ หน้า Windows ไม่ต้องเปลี่ยน ปล่อยให้มันไปเลยปะ เพราะว่าอันนี้เราเลือกเป็นเกมฮันในนี่
อืม